ที่ฟ้าเริ่มส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นคำสาป
มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม
เกิ ดแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนเห็นความเป็นไป
มีค่าล้ำ เลอเลิศประเสริฐศร
ถึงีสิ้นกำเนิดนั้นสถิตสถานตั้ง
มีอะไรเท่าไร ในโลกนี้
ไว้ ถึงวันแตกส
ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ
ลายดับสิ้นไปไม่มั่นคง
ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่
จากดวงไฟสู่ดวงฟ้าทิ้งเขาสิ้นมาเข้าป่าดง
เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ
ทิ้งไปให้ลอยลงบำเพ็ญกิเลส
บัณฑิตกล่าวขานว่าเป็นสิ่งดี
เห็นแต่สิ่งน้อยเรารอยสุดสำเร็จ
วันนี้เรามีธรรมะ เรามาพบพระศึกษาชีว
แล้วจึงได้รู้ว่า
ี ชีวิตเรา
ไม่ใช่
จะได้เปรมปรี ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา
คนพบ การ
ธรรมจารีสุขังเสติ อัสมิงโลเกปรัมหิจะ ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ธัมโมหะเวรักขติธรรมจาริง ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้ว ย่อมนำความสุขมาให้ ณทุกขติงคัจฉติธรรมจารี ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำได้เดือดร้อน ธรรมกาโมภวังโหติ ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ ธรรมเทศสีปราภโว ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน เมื่อสองสามวันมานี้ เกิดเพลิงไหม้เกิดไฟไหม้กุฏินะของพระสงฆ์ วัดใกล้ๆชุมชนที่หลวงตาอาศัยอยู่ คือมันเกิดรวดเร็วมากนะไฟนี่ ถ้ามันได้ลุกไหม้แล้วนี่ เวลาก็ประมาณสัก อ่าทุ่มสองทุ่มนี่แหละ ไฟก็ลุกโชนขึ้นนะลุกโชนขึ้น อ่า หลวงปู่ที่อาศัยอยู่ในกุฏิ ก็ยังดีที่ท่านออกมาได้ทันท่วงที แต่ก็ได้รับบาดเจ็บต้องส่งโรงพยาบาล ชั่วพริบตานะ รถดับเพลิงก็มาไม่ทันหรอก นะไฟก็โหมลุกอย่างแรง ไหม้กุฏิ วอดวายไปทั้งหลังพร้อมด้วย พร้อมด้วยยานพาหนะ ที่จอดอยู่ใกล้ๆกับกุฏิก็ไหม้หมดเลยแล้วเรียกว่าได้รับความเสียหาย อย่างมาก ถ้าเป็นในเมือง ก็คงจะ เกิดความเสียหายมากกว่านี้เพราะว่าบ้านเรือนมันติดกันแล้วก็ มีชุมชนอะไรหลายๆอย่างแล้วก็ใกล้ ใกล้กับศูนย์กลางการค้าการ ประชาสัมพันธ์อะไรต่างๆก็คงจะลงโซเชียลกัน เป็นจำนวนมากคงจะเป็นข่าวดังพอสมควร แต่นี่มันอยู่ชนบทก็ไม่ดังก็ดังเท่าที่เท่าที่พอรับรู้รับทราบบางคนก็ไม่รู้เลย พูดถึงเรื่องไฟนี่ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายและทุกท่านทุกคนก็ต้องระมัดระวัง ระยะหลังนี้รู้สึกว่าจะไหม้บ่อยทางชนบทของเรา ไหม้บ้านเรือนไหม้กุฏิ บางทีก็ ไหม้ตามไร่ตามนาอันนั้นคน ซุกซน สูบบุหรี่แล้วก็ทิ้งก้นบุหรี่ลงพื้นดินมันก็ไหม้ลุกลามไปเพราะว่า อากาศมันเริ่มแห้งแล้ง ใบไม้ใบหญ้าแห้งๆนี่ ก็เป็นเชื้อไฟอย่างดีเลยก็ลุกลามไปนะ เราต้องระมัดระวัง เทศอันนี้ไหม้ด้วยความ ไหม้ด้วยความมักง่ายไหม้ด้วยความตั้งใจก็มี ไม่ด้วยความตั้งใจยังไง หาของป่าหาสัตว์ป่า ไล่หนูเพียงตัวเดียวสองตัวนะ ก็พากันจุดไฟจุดไฟเผาเลยเผาทุ่ง เผาป่าอย่างนี้ก็เรียกว่า ไม่ดีไม่งามทำสิ่งที่ชั่วร้าย ทำความพินาศความเดือดร้อนให้กับ ทรัพยากรธรรมชาติต้นไม้ใบหญ้าสัตว์สาวาสิ่งต่างๆได้รับความทุกข์ความเดือดร้อน เพราะฉะนั้นเรื่องฟืนไฟเนี่ยเราต้องระมัดระวังระมัดระวังไม่ว่าจะเป็นไฟ ไม่ว่าจะเป็นไฟธรรมชาติ ที่เราหุงต้มที่เราก่อขึ้นจุดธูปจุดเทียนไหว้พระสวดมนต์ อ่า หรือว่าไฟฟ้าอย่างเนี้ย ไฟฟ้าเพราะเวลาไฟไหม้บ้านเรือนก็จะบอกไฟฟ้าลัดวงจร นะบางทีเราเสียบปลั๊กทิ้งไว้บางทีลูกๆหลานๆ เล่นเกมตลอดทั้งคืนมันร้อน ปลั๊กไฟมันก็ไหม้ ระเบิดขึ้นมาเนี่ยต้องระมัดระวัง บางทีลูกหลานไม่รู้ไม่เข้าใจ ไฟฟ้ามันคืออะไรน้อเนี่ย เอาเหล็กเอาเหล็กตะปู เอาลวดไปแย่ที่ปลั๊กไฟนี่ ตายมาหลายรายแล้วเช่นกันนะเพราะ เพราะความไม่รู้ ไม่รู้ เรียกว่าไม่รู้ไม่เข้าใจนะรู้เท่าไม่ถึงการ ก็เลยต้องเสียชีวิตไป ไฟภายนอกอันนี้เขาเรียกว่าไฟภายนอก มันก็ไม่เฉพาะวัตถุภายนอกไม่ บ้านเรือนไม่ต้นไม้ใบหญ้าไม่สิงสาราสัตว์ต่างๆ ถึงแม้จะไหม้ขนาดไหนมันก็ยังเหลือพื้นแผ่นดินอยู่ มันก็ไม่ไหม้ไปหมดหรอกก็ยังเหลือพื้นแผ่นดิน ไม่กุฏิไม่บ้านเรือนก็ยังเหลือพื้นแผ่นดินนะไฟไฟ ไฟประเภทนี้นี่ แต่ไฟอีกอย่างหนึ่งคือหมดเลยหมดสมบัติพัสถานต่างๆไฟการพนันนะ ไฟการพนันนี่ถ้าไหม้แล้วนี่ไม่เหลือสักอย่างเลยนะแม้กระทั่ง เสื้อผ้าที่ตัวเองใส่แม้กระทั่งตัวเองก็เอาไปขายนะเพื่อเอาไป ถลุงเล่นการพนันท่านถึงกล่าวไว้ว่าโจรปล้นโจรปล้นสิบครั้ง ก็ยังสู้ไฟไหม้หนึ่งครั้งไม่ได้นะ เพราะว่าโจรปล้นมันก็ยังเหลือบ้านเรือนนะเหลือบ้านเรือนเหลือทรัพย์สมบัติอยู่มันเอาไปไม่หมด ไฟไหม้สิบครั้ง ก็ยังสู้ ไฟการพนันผีการพนันเข้าสิงหนึ่งครั้งไม่ได้ เพราะว่าถ้าผีการพนันเข้าสิงแล้วมันหมดทุกสิ่งทุกอย่าง สิ้นเนื้อประดาตัว แม้จะสิ้นเนื้อประดาตัวก็จริงนะแต่ว่า ก็ยังมีสมบัติพัสถานยังมีตนมีตัวอยู่ยังเหลืออยู่ นะยังไม่แต่เพียงภายนอกแต่ไฟไฟอีกประเภทหนึ่งที่น่ากลัว ที่ทำให้เกิดไฟภายนอกมันไหม้ก็คือไฟภายใน ไฟภายในนะไฟภายในใจของเรา ท่านก็เรียกว่าเพลิงเหมือนกันเรียกว่าไฟเหมือนกันท่านเรียกว่าเพลิงกิเลส เพลิงกิเลสนะถ้าเกิดเพลิงกิเลสแล้วก็จะเกิดเพลิงทุกข์ ถ้าเกิดเพลิงกิเลสขึ้นในใจแล้วเพลิงทุกข์มันก็จะ โหมกระหน่ำนะโหมกระหน่ำให้คนเรานี่ ถึงกับฆ่าตัวตายเช่นเดียวกัน กินไม่ได้นอนไม่หลับ ถ้าเพลิงกิเลสมันเกิดขึ้นในจิตในใจ เพลิงกิเลสหรือไฟคือกิเลสมีอะไรบ้าง พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่าเพลิงกิเลสนะที่มีอยู่ในใจของผู้คนทั้งหลาย ที่ทำให้เกิดปัญหาเกิดความทุกข์ความเดือดร้อนที่มันไหม้จิตไหม้ใจอยู่ มันมีอยู่สามเพลิงด้วยกันคือราคะคิไฟหรือเพลิงคือราคะ ความใคร่ความกำหนัดความยินดีนะ โทสะคินะไฟคือโทสะไฟคือความโกรธที่มันสุมอยู่ในจิตในใจ โมหะคินะไฟคือโมหะ ความลุ่มหลงเป็นเหมือนตาข่าย บังตาเราไม่ให้เรามองเห็นสภาพต่างๆตามสภาวะที่เป็นจริง ไม่รู้ไม่เข้าใจก็เลยหลงอยู่นั่นแหละอ่า เรามาดูว่าไฟกองแรกไฟกองแรกมันร้ายกาจยังไง ราคะคิเนี่ยไฟคือราคะไฟคือความใคร่ความกำหนัด ความยินดีเนี่ยความใคร่ความกำหนัดความยินดีสัตว์เดรัจฉาน เวลามันมีความใคร่เวลามันเป็นสัตว์กันนี่มันไม่กินข้าวกินปลาเลย แม้ว่าเจ้าของซึ่งเป็นที่รักของมันจะเรียกมากินข้าวกินปลา เจ้าตูบมากินข้าวเจ้าตูบมากินข้าวนะ เจ้าตูบมากินข้าวเจ้าตูบเอ้ยไม่สนใจเจ้าของเลยโน่น อยู่หน้าวัดนั่นโห่กันอยู่หน้าวัดไม่สนใจ อดข้าวอดน้ำ เป็น สัปดาห์สองสัปดาห์เนี่ยนี่สัตว์เดรัจฉาน สัตว์เดรัจฉานเพราะความใคร่ความกำหนัดของมันนี่ มันไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นไม่สนใจข้าวปลาไม่สนใจเจ้าของ มนุษย์เราก็เช่นเดียวกัน พอราคะความใคร่ความกำหนัดเกิดขึ้นนี่ เรียกว่าถึงกับฆ่าตัวตายก็มีนะถึงกับฆ่าตัวตาย ฆ่าตัวตายยังไงอกหักนะสินะอกหัก อกหักเพราะถูกเพราะถูกสลัดทิ้งรักเนี่ย หลวงตาเพื่อนหนูนี่มันไม่เป็นอันกินข้าวกินปลาเลยไม่เป็นอันร่ำอันเรียนเลยเป็นอะไรล่ะลูก มันอกหักอืม เรียนหนังสือมันก็ไม่ตั้งใจเรียนเมอลอยอยู่ เออเออดูแลมันหน่อยนะดูแลมันหน่อย เดี๋ยวไปฆ่าตัวตายนะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเพราะความใคร่ความกำหนัดนะความใคร่ความกำหนัดถูก ถูกหักอกอกก็เลยหัก นะมันก็เลยนะเลยไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นปล่อยเนื้อปล่อยตัวปล่อยจิตปล่อยใจ ในครั้งพุทธกาล มีภิกษุรูปหนึ่งนะท่านเกิดความใคร่ความกำหนัด มาทีแรกก็ตั้งใจบวชอยู่ทีนี้ก็มี โยมผู้หญิงนะโยมผู้หญิงมาถวายภัตตาหารบ่อยๆนะหารไปมาพูดคุยดีๆด้วย เกิดความรักใคร่ความกำหนัดขึ้นมาแหละ ไม่เป็นอันประพฤติปฏิบัติธรรมเอากรรมฐานข้อไหนมาพิจารณาเนี่ยก็ไม่ได้ พระผู้มีพระภาคเจ้าต้องมาให้สติ ต้องมาให้สติภิกษุรูปนั้นและก็เล่าให้ฟังว่า เนี่ยไม่เฉพาะในเวลานี้เท่านั้นในครั้งอดีตกาลเธอก็ถูกนะความใคร่ความกำหนัดยินดีมันฆ่าเธอ ฆ่าฆ่าเธอให้ตายจากพรหมจรรย์มาแล้ว นะแล้วพระองค์ก็เล่าอดีตการ ให้ฟังนะแล้วว่าถูกราคะความใคร่ความมันฆ่ายังไง เพราะฉะนั้นเนี่ย ราคะเนี่ยท่านพระผู้มีพระภาคเจ้าท่านตรัสว่าเป็นไฟเนี่ยไฟที่ไหม้จิตไหม้ใจของผู้คน ไฟที่ มันร้ายแรงนะไหม้จิตไหม้ใจแล้วทำให้เราลืมทุกสิ่งทุกอย่าง นะทำให้เสียผู้เสียคนเสียงานเสียการเสียทรัพย์สินเงินทอง ทุกสิ่งทุกอย่างเลยอ้าวไฟกองที่สองไฟคือโทสะ อันนี้ยิ่งร้ายกาจเลยอ่ะยกตัวอย่างง่ายๆความโกรธของเด็กเล็กๆน้อยๆนี่ ความโกรธชั่วประเดี๋ยวเดียวชั่วลัดนิ้วมือเดียวนี่เด็กมันไม่พอใจมันโกรธเคืองกัน อ่ามันเอา มันเอา ไม้ตะเกียบเนี่ยไม้เสียบลูกชิ้นเนี่ยแทงกันเลยนะแทงกันเลยเพราะความโกรธ เณรน้อยของหลวงตานี่โกรธให้กันโกรธให้กันไม่ไปโรงเรียน ไม่ไปโรงเรียนไม่ยอมไปไปหลบหลบซ่อนเลียแผลใจอยู่ความโกรธโกรธเพื่อน พอเพื่อนเอาน้ำมาสาดใส่จีวรเปียกนะเลยไม่ ไปโรงเรียนไม่ฉันข้าวฉันปลาไม่บิณฑบาตเลย โกรธนะโกรธมากนะโกรธมากเนี่ยเรียกว่าความโกรธเล็กๆน้อยๆความโกรธมากขึ้นกว่านั้นก็ฆ่ากันนะ คนทุกวันนี้โกรธฆ่ากันเลย นะสามีโกรธให้ภรรยาฆ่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 านี่เหรอเธออยากนอกใจฉันเหรอนะฆ่าเลยฆ่าหั่นศพยัดใส่ในถุงเอาไปทิ้งอย่างเนี้ยนี่ข่าวข่าวออกมาเยอะแยะนี่ความโกรธ เป็นไฟมันเผาไหม้ก่อนที่จะมันไปไหม้คนอื่นก็จะทำร้ายคนอื่นก็จะไหม้ตัวเราเองก่อน เพราะฉะนั้นท่องคาถาไว้โกรธคือโง่นะโกรธคือโง่เราโกรธเมื่อไหร่แล้วก็ เราก็เป็นคนโง่เมื่อนั้นอ้าวไฟตัวตัวต่อมาก็คือโมหะโมหะคิเนี่ยไฟคือโมหะ ไฟคือโมหะนี่มันจะพลางตาเราไม่ให้เรามองเห็นสภาวะที่เป็นจริง อ่าที่ให้เราเห็นอะไรว่าสวยๆงามๆนี่ ความจริงมันไม่ใช่นะมันไม่สวยมันไม่งามเลย มันไม่สวยไม่งามอะไรนะ เห็นอ่าผู้ชายว่ารูปหล่อดารงดารารูปหล่ออย่างนั้นนะ ต่อต่อไปมันก็เปลี่ยนแปลงไปนะเปลี่ยนแปลงไปแต่คนเรามันไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงแต่เห็นแต่ความสวยความหล่อ เห็นแต่ความงามที่มันบังตาอยู่นี่ มันเหมือนฝ้าบังตาเหมือนเราใส่แว่นสีเขียว เรามองหญ้าแห้งๆก็กลายเป็นสีเขียวหมดนะมันเป็นข่ายบังตาเรามองไม่เห็นอะไรชัดเจนมันมืดมันมัวไปหมดอย่างหน้าหนาวอย่างนี้แหละหมอกมันลงเนี่ยขับรถไป ขับรถไปก็มองอะไรไม่เห็นต้องเปิดไฟขนาดเปิดไฟก็ยังรถชนกันเห็นไหมเพราะความมืดเพราะความมืดนะโมหะนี่เหมือนความมืดมัวมันมองไม่เห็นอะไรทั้งสิ้น ลองดูสิท่านทั้งหลายเราเดินไป ตามในที่มันมืดๆเข้าไปในห้องมืดๆเนี่ยมันไม่ได้เปิดไฟนี่ มันก็เดินชนโน่นชนนี่นะหลวงตาชนบ่อยแล้วนะไม่ได้เปิดไฟเดินเข้าไปนี่ชนข้าวชนของ นะชนข้าวชนของเลยนี่แหละความ ความหลงความหลงนี่มันหลงมันหลงมันไม่เข้าใจตามสภาวะที่เป็นจริง มันก็เลยมองอะไรไม่ชัดเจนมองอะไรไม่ชัด นี่เอาเอาเพียงกันง่ายๆก่อนนะเพียงกันง่ายๆก่อนเป็นต้นตอที่ทำให้เกิดเพลิงมันไหม้ในจิตในใจเราเพราะฉะนั้นเราก็มาทำลายทำลายไฟเหล่านี้เสียไฟคือราคะไฟคือโทสะไฟคือโมหะ ทำลายยังไงล่ะ ทำลายยังไงทำลายไฟคือราคะต้องมีสติดีๆตั้งสติให้มั่นคงใช้ปัญญาพิจารณา ใช้สติกับปัญญานี่แหละทำลาย ทำลายทั้งสองอย่างทั้งสามอย่างทั้งสามกองนี้ได้ เรียกว่าเป็นน้ำยาที่จะฆ่าที่จะดับไฟดับเพลิงกิเลสเพลิงเพลิงกิเลสที่มันไหม้อยู่ในจิตในใจเราได้เลยเพลิงคือราคะ พิจารณาให้เห็นตามสภาวะที่จิตที่เป็นจริงว่าเราเห็นมันสวยมันงามนะ มันสวยงามจริงหรือเปล่านะเห็นความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปของมัน นะถ้ามันสวยมันงามก็พิจารณาว่ามันเปื่อยมันเน่ามันผุมันพังมันไม่สะอาด พิจารณานะพิจารณาเอาอะไรพิจารณาเอาปัญญาพิจารณาสติรู้ปัญญาพิจารณา โทสะเกิดขึ้นก็เหมือนกันเอาสติรู้ปัญญาพิจารณาโมหะเกิดขึ้นก็เหมือนกันเอาสติรู้ปัญญาพิจารณาให้เห็นโดยถ่องแท้อย่างนี้แล้วเราก็จะสามารถดับไฟภายในของเราที่มันเกิดขึ้นในจิตในใจของเราได้เพราะฉะนั้นแล้ว เมื่อไฟมันเกิดขึ้นในจิตในใจเราเรามีสติรู้ปัญญาพิจารณาแล้วก็ตัดมันเสียอย่างนี้เราก็จะสามารถดับไฟในใจเราได้เพลิงกิเลสก็จะดับไปเพลิงทุกข์ก็จะไม่เกิดขึ้นไม่เผาจิตใจของเราให้ร้อนรนก็ฝากให้ท่านทั้งหลายได้พิจารณาว่าไฟภายนอกมันไหม้วัตถุต่างๆภายนอกบ้านเรือนไร่นานะทรัพย์สินสิ่งของมันไหม้หมดทุกอย่างแต่ไฟภายในมันไหม้จิตไหม้ใจของผู้คนมันทำลายทำลายผู้คนทั้งหลายให้หมดจากความเป็นคนหมดจากความเป็นมนุษย์ปัญหาต่างๆในโลกที่มันเกิดขึ้นก็เพราะไฟสามกองนี่แหละ ดับไฟสามกองคือราคะ โทสะโมหะสามกองนี้ได้เราก็จะมีความสุขสงบเย็นตลอดไปธรรมะสวัสดีเจริญพร